หน้าแล้งนี่ลำบากจังกี่เดือนแล้ว ห้าหกเดือนแล้ว น้ำไม่มีจะใช้ที่
น้ำอาบก็ไม่มี คนที่มีลูกอ่อนลูกเล็กลูกแดงนี่จะซักผ้าซักอะไรก็ลำบาก
จากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน ทำให้บังเลาะ หนุ่มใหญ่วัย สี่สิบแปด ปี ซึ่งมีอาชีพรับจ้างขุดบ่อน้ำตื้น มีประสบการณ์ในการขุดบ่อไม่น้อยกว่า สามสิบ ปี อาสาลงแรงช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนต่างๆ จากการขาดแคลนน้ำ ด้วยการชักชวนญาติพี่น้องของตน ช่วยกันพัฒนาบ่อน้ำที่รกร้างของชุมชน ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง
ไม่ว่าว่าพี่น้องประชาชนชาวบ้านหรือว่ากับไม่ว่าคนไหนกับการทำความดีกับ อ่าบางโลกคิดว่า คือเป็นสิ่งแต่ว่าเราตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินนะครับ คือเราไม่อยากให้คนให้เราแรงน้ำใจเช่นว่าเหมือนบางโลกมาทำบ่อวันนี้ครับบางโลกก็ไม่ได้แรงว่าอ่าต้องหนึ่งดูได้ว่าอ่าบางโลกก็ต้องช่วยกับอันคือเป็นการแต่ว่าไม่แรงน้ำใจกับ
น้ำในบ่อที่ได้จากแรงกายแรงใจของบังเลาะและครอบครัว ทำให้ชาวบ้านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ พัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและชุมชนให้ดีขึ้น
ภูมิใจที่เขามาช่วยรื้อบ่อหรือทำที่ความพัฒนาในคดี
ขอบคุณบางล้อมากๆ แล้วที่ก็มาช่วยเหลือน้ำให้กับกินและกับพี่น้องได้ได้กินนะตาหน้า
เหนือสิ่งอื่นใด การได้ช่วยเหลือสังคมจากสิ่งที่ตนเองรัก ถือเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและน่าภูมิใจ เหมือนเช่นบังเลาะและครอบครัว เริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัว ความรู้ที่ทำเป็นอาชีพ บวกกับจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือชุมชนและสังคม ให้ขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างมีความสุข
บางล้อนี่เป็นพี่ชายที่หลักหลัก ช่วยเหลือหลักในสังคมหลัก การเลือบอขุดบอนะครับ
ในทีมงานของบังเลาะ ทุกคนก็ไม่ใช่มีความรู้อะไรแต่อยากจะทำดีเพื่อถวายพ่อหลวงของเราประชาชนของพ่อหลวงจะได้มีน้ำใช้น้ำกินเพื่อตีรกรางจะได้มีน้ำใช้
และนี่ก็คือความภาคภูมิใจของคนในครอบครัวที่มีต่อบังเลาะ ชายผู้มีจิตใจอยากจะช่วยเหลือสังคมอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจ
อ่าถึงมันจะแรงกับไปแรงแต่ว่าคนเราถ้าไม่แรงน้ำใจกับอ่าบางโลกคิดว่า น้ำใจเราอยู่ที่ไหนกับถ้าเราต้องช่วยกันกับ อาจจะอยู่ไปกันได้นะครับ